5ไป ฟาบไปอีกแล้วโอ้โหเอาเลยครับ ไอ้ ฟาบ โอ้โห ไปผมและนี่คือ เฮ้ยเฮ้ย3ตัวติดเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอเคสูตรนี้นะสูตรนี้ณัฐวัฒน์นะฮะส่งมานะ จัดไป โชคดีจ้าด หมาผม
ณัฐวุฒิ รักดีสมทบทุนมาม่าเดือนนี้
พี่ปาร์ค 1
ปาร์ค3เบคแฮม2ฟอรัน1ทอง3วิไซ5วิครับ
3ไปแคม2นะ1ครับ ไปแคม2โฟรัน1ทอง3ไซ5นะโอเค1 2 3ไปครับผมไซ5วิ1 2 3 4 5ไป ฟาไปอีกแล้วโอ้โหเอาเลยครับ โอ้ ICONIC Moment Manchester United ครับแล้วเขาก็คือ เท้าขวา บอลนำเท้าขวา ดูทรงผมก่อนครับ หรือมันจะเป็นพี่ปาครับผมโอ้โหเรียบร้อย
君の虜になってしまえばきっと。
โอ้โหมาอีกแล้วพี่ปาครับ มาแล้ววู้ฮู้ ลองอีกทีหนึ่งนะสูตรอาจารย์ณัฐวัฒน์นะฮะ พี่ปาร์ค 1
รัฐภูมิเชเงินชุเอ็นสมทบทุนมาม่าเดือนนี้
2
ค่าโยฮันครับเพชรที่เลวครับพี่
3 ไม่ให้พี่เจนเปิดแล้วเหรอ <laughs> ไปแคม1ไปแคม2ฟอรัน1ทอง3ใส่5นะ1 2 3ไปผมใส่5 1 2 3 4 5ไป ฟาบ โอ้โหไอสูตรนี้ เท้าขวาบอลดำรองเท้าไม่เหมือนเดิมรองเท้าไม่เหมือนเดิม ทรงผมแบบนี้ และเขาก็คือ เดโก้ฟอรันก็โอ้ยวู้ฮู้
I'm a true champion.
โอ้เอาเรื่อง ของจริงโอ้โห เฮ้ย โอ้อาจารย์ณัฐวัฒน์ขอคารวะเลยครับอาจารย์ครับอาจารย์ณัฐวัฒน์ครับผมพี่ปาร์ค3ไปแค่มา2ฟอรัน1ทอง3ใส่5นะฮะโอ้โห โอ้ ไอดีตัวเองไม่ดวงดีขนาดนี้วะ ปาร์คพี่ปาร์ค พี่ปาร์ค3ไปแค่2พี่ปาร์ค1พี่ปาร์ค2พี่ปาร์ค3ไปแค่2นะ1ครับ ฟอร์รัน1นะครับ ทอง3นะ1 2 3ครับสาย5วินะ1 2 3 4 5ไปผมและนี่คือ เฮ้ยเฮ้ย3ตัวติดเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย จริงปะเนี่ยพี่เบค พี่เบคเหรอ เฮ้ย โอ้พี่ปาร์คโถ่เอ้ย
君の虜になってしまえばきっと。
เฮ้ยเกิ นไปโอ้โห3ตัวติดเลย <laughs> เฮ้ยเอาเรื่อง ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมผม ตื่นนี่ ฝันอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยออกจริง เฮ้ยอาจารย์ณัฐวัฒน์โอ้โหเอาเรื่องอันนี้สูตรปักหมุดไปแล้วนะสูตรนี้นะฮะเปิดโปรฮะ3ตัวติดครับผม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ